สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกับช่องหามาเล่า Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ลองของพระธุดงค์เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นมา นานประมาณ30กว่าปีที่แล้วนะครับ มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่านชอบ ไปธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพรเรียนทั้งคาถาอาคมสมุนไพรต่างๆ จากทั้งครูอาจารย์พระธุดงค์สายวิปัสสนากรรมฐาน และฆราวาสที่เก่งกล้าอาคม แกสักยันต์หลายอย่างไว้กับตัว ครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่แกจำได้ไม่ลืม แกเล่าว่าเดินธุดงค์มาตามภูเขา ป่าไม้รกครึ้มเป็นเสมือนป่าดงดิบ ต้นไม้เถาวัลย์พันเกี่ยวคดเคี้ยวไปมาดูน่ากลัว เดินไปพบเจอหมู่บ้านหนึ่ง มีอยู่ประมาณ20หลังคาเรือนมองดูแล้วน่าอยู่มากเลยทีเดียว เมื่อคนในหมู่บ้านนั้นเห็นพระภิกษุแปลกหน้า ย่างกรายเข้ามาทุกคนต่างดีใจ เลยนิมนต์ท่านให้มาบิณฑบาตตอนเช้า พระธุดงค์รูปนั้นก็พยักหน้ารับคำ แต่มีเพียงชายแก่คนหนึ่งหนวดเครายาวมีผ้าโพกหัวคล้องลูกประคำสีดำเต็มคอ มองดูพระธุดงค์รูปนั้นด้วยสายตาเย้ยหยัน และมีคำพูดคำหนึ่งออกมาว่า ท่านมาธุดงค์แถวนี้ไม่กลัวหรือ ผีป่าผีเขาอาถรรพ์ มันมากโขอยู่ระวังไม่ได้กลับออกไปนะท่าน พระธุดงค์รูปนั้น ยิ้มให้ชายแก่คนนั้นเบาๆ ถามว่าแถวนี้มีวัดที่สงบสงบบ้างไหม คิดว่าฝนน่าจะตกถ้าอยู่ในกลด คงต้องเปียกไม่ดีแน่ ชาวบ้านก็ต่างอาสาบอกให้ท่านมาพักบ้านตนบ้าง แนะนำบ้านนั้นบ้างบ้านนี้บ้าง แล้วชายแก่คนเดิมก็หัวเราะและพูดว่า ท่านครับ เดินขึ้นไปบนเขาสักพักจะเจอกระท่อมร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่ถ้าไม่กลัวนะครับ คงจะพอกันแดดกันฝนได้อยู่ ตอนนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงพอดี ชาวบ้าน จึงนิมนต์ท่านฉันเพล สำรับกับข้าวก็เป็นอาหารธรรมดาปลาย่างน้ำพริกผักสด ข้าวเหนียว พระธุดงค์รูปนั้นก็เริ่มฉันอาหารเหล่านั้น สักพัก ชายแก่คนนั้นถือขันที่ทำด้วยกะลามะพร้าวขัดจนมันเงา ใส่น้ำมาให้บอกว่า น้ำฝนครับท่าน ผมเอาให้เผื่อท่านฉันข้าวแล้วติดคอ พระธุดงค์รูปนั้นก็รับมาแล้วเอาปลายนิ้วก้อยแตะนิดนึง หางตาหันไปดู เห็นเล็บกลายเป็นสีดำไหม้ รู้ทันทีว่า น้ำในขันนี้ใส่ยาสั่งตายมาแน่นอน ขันจะไม่ดื่มก็มีชาวบ้านคอยรอรับพรอยู่ อีกทั้งชายแก่คนนั้นก็ยังยืนมองยักไหล่ดู พระธุดงค์รูปนั้นบริกรรมคาถาในใจแล้วดื่มน้ำในขันจนเกือบหมด เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นยืนบอกกับชาวบ้านว่า จะไปจำวัดที่กระท่อมร้างบนเขานะ ชายแก่คนนั้นทำหน้าตาตกใจ ซึ่งแกดูออกทันที แล้วระหว่างนั้น ตอนเดินขึ้นไปบนเขา แกก็เจอกะลาตาเดียววางอยู่ หยิบขึ้นมาใส่ไว้ในย่าม แล้วเดินขึ้นเขาต่อไป พลันได้ยินเสียงคนเดินตามมา แกเดินหลบหลังต้นไม้ใหญ่ สักพัก มีคนเดินผ่านหน้าไป เป็นชายแก่คนนั้นจริงๆ ได้ยินเสียงบ่นพึมพำว่า กูใส่ยาสั่งตายแรงขนาดนั้น มันยังเฉยอยู่ได้ แปลว่า ไอ้พระรูปนี้มันไม่ธรรมดาเสียแล้ว คืนนี้เจอกูแน่ แล้วพระธุดงค์รูปนั้นก็เดินออกมาจากที่ซ่อน แต่แปลงเป็นคนในหมู่บ้าน นั้นล่ะ ชายแก่นั้น หันมาเลยพูดว่า อ้าวเฮ้ยไอ้ลอย เอ็งขึ้นมาทำอะไรแบบนี้บนนี้ แล้วเจอพระธุดงค์ที่มาฉันเพลหมู่บ้านเราไหมวะ ฉันมาหาของป่าไงล่ะลุง ยังไม่เห็นใครเดินขึ้นมาเลยสักคน เออ งั้นดีแล้ว เดี๋ยวกูกลับก่อนละกัน ไปทำของใส่มันคืนนี้ล่ะ แล้วชายแก่คนนั้นก็หันหลังเดินลงเขาไป หลังจากนั้น พระธุดงค์รูปนั้น ก็คืนร่างกลายเป็นพระสงฆ์เหมือนเดิม พระธุดงค์รูปนี้แกได้เรียนคาถาอาคม ที่สามารถ เปลี่ยนแปลงร่างได้ คาถาอาคมนี้เรียกว่าคาถานารายณ์แปลงรูป ตอนนี้ยาสั่งมันเริ่มทำงานแล้ว ตาของพระธุดงค์พร่ามัว แต่ยังพอมองเห็น ในอกคือร้อนเหมือนโดนไฟเผา พยายามสวดมนต์ กั้นใจเดินไปจนไปเจอกระท่อมร้างกลางป่าจริงๆ ขึ้นไปถึงชานก็รีบนั่งสมาธิ ท่องคาถาถอนของ สักพักก็สำรอกออกมากลายเป็นน้ำคร่ำดำๆเหม็นๆ แกรู้สึกดีขึ้นมามาก เลยนั่งพักกำหนดลมหายใจใหม่ ฝนเริ่มจะลงเม็ดหนามากขึ้น แปลกใจที่ว่ากระท่อมนี้เอาใบจากมาทำเป็นหลังคามุงไว้ แต่ฝนไม่มีหยดไหลมาเลย ด้วยความอ่อนเพลียจึงเผลอหลับไป รู้สึกตื่นขึ้นมาตอนมืดแล้ว เพราะได้ยินเสียงร้องเรียก หลวงพี่คะ หลวงพี่เจ้าขา แกลุกขึ้นมาดู เห็นเป็นหญิงสาวนางหนึ่ง หน้าตาดี สะสวย ผิวพรรณผุดผ่อง ใส่เสื้อแขนกระบอก สีน้ำเงิน นุ่งผ้าซิ่น ยืนอยู่นอกบ้านกลางสายฝน มีอะไรหรือเปล่าสีกา แล้วมาถึงที่นี่ได้อย่างไร ฉันหาของป่ากับน้องสาว แล้วพลัดหลงมาเจ้าค่ะ ขอขึ้นไปหลบฝนได้ไหม หนาวเหลือเกินหลวงพี่ พระธุดงค์แกสงสาร เลยบอกขึ้นมาสิ แต่หลังจากที่แกบอกให้ขึ้นมา เธอกลับถอดเสื้อแขนกระบอกออก เหลือเพียงผ้าแถบสีขาวที่คาดอกไว้เท่านั้น กลิ่นกายลอยมาปะทะจมูกพระอย่างจัง สีกาอยู่กับพระแบบนี้แต่งตัวให้ดีหน่อยสิ ท่านไม่ชอบเลยเจ้าคะ เธอหันมาพร้อมกับท่อนบนที่เปลือยเปล่าเสียแล้ว แกเพ่งมองแล้วจึงรู้ว่าเป็นภูตพิศวาสที่มีคนมีวิชาส่งมา เพื่อทำลายและให้ขาดจากการเป็นพระ จะได้ดูดกินพลังชีวิตด้วย แกท่องคาถาบทหนึ่ง ภูตสาวนั้นถึงกับกรีดร้องโหยหวน ดวงตาเธอแดงก่ำ มีเลือดไหลออกมาจากตา สักพักก็กระเด็นออกไปนอกกระท่อมกลายเป็นดวงไฟสีแดงลอยหายไปบนท้องฟ้า เมื่อมองตามดวงไฟนั้นไป เห็นเปรตชายหญิงคู่หนึ่งยืนอยู่ ทั้งสองตนพยายามเอามือพนมยกมือไหว้แก ราวกับจะขอส่วนบุญ แกหลับตาแล้ว ได้ยินเสียงมาในจิตว่ากระท่อมนี้เป็นของแกสองคน ผู้ชายชื่อว่าลุงสน ผู้หญิงชื่อว่าป้าเวียน แต่ก่อนหมู่บ้านข้างล่าง มีสำนักสงฆ์กับพระอยู่ เวลาที่ใครมาถวายอะไรดีๆ แกทั้งสองคนจะแอบขโมยมา มีคนเอาปลาเผาตัวโตๆมา ผลไม้ดีๆ ก็ขโมยกลับมากินที่บ้านกันหมด เหมือนวงล้อแห่งกรรมหมุนตาม แกเป็นไข้ป่าลงมารักษาไม่ทันตาย ในกระท่อมนี้ทั้งสองคน เมื่อดวงจิตออกจากร่างก็กลายเป็นเปรตทันที จนถึงตอนนี้ทรมานเหลือเกิน แกจึงบอก งั้นจะสวดมนต์อุทิศให้ทุกวัน เผื่อให้หลุดพ้นจากที่เป็นอยู่ เริ่มตั้งแต่คืนนี้เลยแล้วกัน หลังจากที่สวดมนต์อุทิศให้แล้ว แกลืมตาเห็นลุงกับป้ากลายเป็นคนธรรมดา ก้มลงกราบด้วยความสุขใจ แล้วป้าก็บอกว่าได้รับบุญแล้ว แต่ยังไงก็ยังไม่หมด เดี๋ยวคงต้องไปเป็นเปรตทั้งคู่อีก แล้วแกก็บอกว่ากะลาตาเดียวที่เก็บมานั้น หากเอาไปทำเป็นของขลังและกำกับคาถาใส่ จะดีมากเลย แกเลยเอาไปทำเป็นกำไลห่วงเล็กๆ ร้อยติดกันผูกด้วยด้ายแดงจากอาจารย์ที่แกนับถือ หลังจากนั้น แกก็ยังอยู่ที่นั่น โปรดเปรตทั้งสองนานร่วมเดือน ซึ่งแปลกที่ตอนเช้า จะมีสำรับกับข้าวมาวางตรงบันไดให้ทุกวัน เมื่อเห็นสมควรแก่เวลา แกจึงออกธุดงค์โดยเดินข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ของป่าดงดิบนั้น ส่วนชายแก่ที่ทำของใส่พระธุดงค์รูปนั้น มาทราบภายหลังว่า โดนของตีกลับเข้าตัว จนกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปในที่สุด ครับ เรื่องราวทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ